ผลงานนะคะ กัดงูเขียวขาดครึ่งนะคะ ตายยัง ไหน ไหนแม่ดูสิ ปีเตอร์ แม่ดูสิ หลบหลบหลบก่อน ไหน ไหนแม่ดูสิ มันขาดครึ่งแล้วเนี่ย มันขาดครึ่งแล้ว มันตายแล้วลูก ตายแล้วลูก ขนาดตายแล้วนะคะ ยังไม่หยุดนะคะ